Hello, hello, สวัสดีจ้า สวัสดีงามๆ สวัสดีสุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อ Hey guys, welcome to my channel Asian Mama U S A always welcome you. Come on guys, come join me today. I'm having some noodles, cucumber salad with the noodles and also the um salmon and got some lettuce and pork rind. So come on, come on guys, come join me. มาจากมื้อนี้เฮามากินตำซั่วเนาะจ้ะตำซั่วแตงอ่าแล้วก็มีแซลมอนนำมาจ้ะมาพี่ดาก็เป็นอ่า <laughs> พี่ดาก็ยุ่งนะจ๊ะบ่ค่อยได้ลงวิดีโอปานใดช่วงนี้ก็เฮ็ดงานนะจ๊ะมามามากินกันเลยพี่ดาเพิ่งจะเลิกงานมาหิวจ้ะ Come on guys, come join me. My noodle มื้อนี้อัน noodle เส้นใหญ่จ้ะแซ่บเนาะกินเลยอืมเผ็ดคือเก่าจ้ะมามาแซ่บขนาดแซลมอน <coughs> ใส่เลยอืมฝนตกจ้ะมื้อนี้ Today is raining. เส้นเหนียวนุ่ม So good, guys.
ย่านแต่มันดีดใส่ตา I'm scared the noodles gonna pop in my eyes. คำใหญ่ๆตาสวยๆคือเก่าจ้ะ Big bite, guys. อือหือ ผักบ่หลายจ้ะมื้อนี้ You think I can make it? <laughs> แซ่บขนาด So good. เฮ็ดงานมาเมื่อยๆจ้ะ กินเผ็ดๆนี่แซ่บสะใจ อืมแซ่บจ้ะ เผ็ดแต่แซ่บ Spicy but good. ฝนตกอากาศก็ดีจ้ะ Cool down a little bit after rain.
อืมตำแตงเผ็ดขนาด อืมแซ่บจ้ะตำแตง So good. พี่ดาก็อิ่มแล้วจ้าเผ็ดก็สิไปแล้วด้าพี่ดาก็ขอขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะเนาะ Thank you, thank you guys, thank you so much for coming and join me. I hope you guys have a good night. พี่ดาก็ขอให้สุขุสุขคนมีความสุขสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าไข้นะจ๊ะให้ร่ำรวยสุขุสุขคนเอาพอกันคลิปหน้า See you guys next time. Be good guys. Bye.